สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องเกม o o m กับผมพิมิกวันนี้เนี่ยเราก็จะมากับวิดีโอที่มีการรีเควสต์เข้ามามากที่สุดในช่วงนี้เลยก็คือวิดีโอวิเคราะห์รายละเอียดอินเตอร์แอคชั่นหรือประโยคพูดของแชมเปี้ยนที่เพิ่งได้รับการรีเวิร์กใหม่ฟิโดสติก สำหรับเกมลีกเนี่ยก็เป็นเกมที่เราเล่นกันมาเป็น10ปีแล้วนะครับบางทีผมก็คิดเหมือนกันว่าทําไมเรายังเล่นเกมนี้อยู่นะฮะซึ่งคําตอบที่ขึ้นมาในหัวเนี่ยก็คงเป็นเพราะพวกอัปเดตแชมเปี้ยนใหม่แล้วรวมถึงรีเวิร์กแชมเปี้ยนเก่าๆเนี่ยแหละครับที่มันทําให้รู้สึกตื่นเต้นและอยากจะกลับไปเล่นตัวนั้นอีกครั้งหรือขนาดผมเนี่ยที่ปกติไม่ได้เล่นจังเกิลด้วยซ้ํายังอยากัเล่นจังเกิลตอนนี้เลยเพราะว่าฟิโดสติกเนี่ยเป็นรีเวิร์กที่ผมถูกใจมากเลย ก่อนที่เราจะไปพูดถึงประโยคพูดกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าทางทีมงานไลออนเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่ฟังแล้วค้นหัวลุกเลยทีเดียวเรามาดูเนื้อเรื่องก,กันก่อนเลยดีกว่าว่าฟิโดสติกเนี่ยเขามีประวัติยังไงประวัติของฟิโดสติกเนี่ยค่อนข้างจะลึกลับเลยคือเข้าใจว่าไลออนเนี่ยพยายามที่จะไม่บอกหมดทุกอย่างเพราะบางทีเนี่ยไอความไม่รู้นี่แหละมันก็เป็นความน่ากลัวอีกอย่างเหมือนกันสำหรับฟิโดสติกเนี่ยเรื่องมันมีสั้นๆแค่ว่า เคยมีนักเวทหนุ่มคนหนึ่งที่ใช้เวทเพื่อที่จะซัมมอนอะไรบางอย่างออกมาแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาซัมมอนมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โคตรจะชั่วร้ายเลยแย่มากๆจนแม้กระทั่งแต่โลกนี้เนี่ยก็พยายามที่จะลืมไอ้สิ่งนี้ไปโดยเขาได้ซัมมอนมันขึ้นมาในหอคอยที่อยู่ข้างๆทะเลซึ่งพอเขาซัมมอนไอ้สิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บทั้งตัวเขาแล้วก็หอคอยแล้วก็ไอ้สิ่งนี้เนี่ยก็หายไปเลย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วก่อนที่จะมีประเทศทั้งหลายทั้งแหลท่หลที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้แต่ว่าก็มีเรื่องเล่าของปีศาจตัวนี้เนี่ยในทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเดมาเซียอิคทอร์พิวโตเวอร์ไอโอเนียชูริมาทุกประเทศเนี่ยมีเรื่องเล่าของฟิโดสติกหมดแต่ว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยพอเล่าผ่านปากไปสักร้อยคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเรื่องเรื่องเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่น จนแต่และเวอร์ชันเนี่ยแทบจะไม่เหลือความเหมือนกันเลยด้วยซ้ําอย่างเช่นที่น็อกซัสเนี่ยเขาเชื่อว่าจุดกําเนิดต้นกําเนิดของฟิโดสติกนั้นมาจากชาวนาที่ส่งสเสบียงให้กับพระราชาไม่ทันพระราชาก็เลยลงโทษชาวนาคนนี้โดยให้ไปเป็นอาหารของอีกาแล้ววิญญาณของชาวนาคนนี้เนี่ยก็กลับมาล้างแค้นนั่นเองนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเรื่องจากประเทศประเทศหนึ่งแต่สิ่งที่เหมือนกันของทุกประเทศเนี่ยก็คือปีศาจตนนัวนี้จะพยายามปลอมตัวให้เหมือนกับมนุษย์ สิ่งที่จะแตกต่างกันไปก็คือเครื่องแต่งกายที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศเช่นถ้าเป็นของเฟยอดปีศาจตัวนี้เนี่ยมันจะมาในชุดเกาะที่แบบว่าอารมณ์เหมือนไวกิ้งนะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่คนถ้าเป็นของบิลส์วอเตอร์ก็จะมาเป็นลูกกาลาสีหรือว่าโจรสลัดในประวัติศาสตร์นั้นฟิเด์สติกเนี่ยก็โผล่มาไม่กี่ครั้งหรอกนะครับแล้วนิทานที่ส่งต่อกันมาแล้วจริงๆแล้วมันคือคําเตือนที่คนรุ่นเก่าเนี่ยส่งต่อมาอย่างคนรุ่นใหม่ต่างหาก แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่หาวมากในการปรากฏตัวแต่ละครั้งของฟิโดสติกหลายคนเนี่ยลืมไปเลยว่าไอ้เพลงนิทานหลอกเด็กที่ส่งต่อกันมานั้นเป็นคําเตือนถึงปีศาจที่กําลังจะกลับมาและมันก็ได้กลับมาอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ที่มันเลือกจะปรากฏตัวขึ้นก็คือเดมาเซียที่ฟิโดสติกปรากฏตัวที่เดมาเซียนั้นก็เพราะว่า เพราะว่าในตอนนี้นั้นสถานการณ์บ้านเมืองของเดมาเซียเรียกได้ว่าโคตรจะไม่สงบสุขเลยเพราะว่ามีการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มคนที่สามารถใช้พลังเวทได้และคนธรรมดาจนทําให้กษัตริย์ของประเทศเดมาเซียเนี่ยเสียชีวิตเลยทีเดียวดังนั้นตอนนี้ในประเทศเก็เลยมีความกลัวเต็มไปทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นความกลัวของนักเวทที่กลัวว่าตัวเองจะโดนจับหรือความกลัวของชาวบ้านธรรมดาที่กลัวว่านักเวทเนี่ยจะมาฆ่าพวกเขา เป็นการวาดระแวงกันทั่วประเทศจนสุดท้ายเนี่ยมันได้ manifest หรือว่ารวมตัวกันเกิดขึ้นมาเป็นฟิโดสติกอีกครั้งนั่นเองสำหรับเสียงของฟิโดสติกถ้าเกิดใครได้ลองฟังแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เสียงมนุษย์แน่นอนเพราะว่าฟิโดสติกนั้นเป็นปีศาจที่พยายามจะเรียนแบบไม่ว่าจะเป็นรูปทรงที่พยายามจะเรียนแบบให้เหมือนกับว่าเป็นมนุษย์แล้วก็พยายามเรียนแบบเสียงด้วยเช่นกันแต่ส่วนมากแล้วเสียงที่เขาพูดออกมาเนี่ยหรือประโยคทั้งหลายเนี่ย ตัวของฟิโดสติกเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้าว่ามันหมายความว่ายังไงเขาแค่พูดหรือว่ารีพีทส,สิ่งที่เขาได้ยินจากมนุษย์เท่านั้นดังนั้นประโยคส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประโยคก่อนตายของเหยื่อของเขาและแน่นอนเวลาคนกําลังจะตายเนี่ยก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งฟิโดสติกก็ได้ใช้เสียงที่เขาจํามาเนี่ยในการล่อเหยื่อคนถัดไป ซึ่งถ้าเกิดเราเอาเสียงเหล่านี้เนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการดูหนังสยองขวัญเลยเพราะว่าการที่ฟิโดสติกสามารถพูดทุกอย่างที่เขาได้ยินมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นตัวอัดเสียงตัวหนึ่งเลยก็ได้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาเสียงเนี่ยมาเรียงกันให้เหมือนกับว่าเรากําลังดูหนังสยองขวัญที่เล่าโดยฟิโดสติกอยู่นั่นเองว่าแล้วก็เชิญฟังกันเลยฮะ They haven't come back from the fields. It's been three days. <clears throat> There's something in the field. It moves around, around at, at night. Fiddle sticks is just a fable. A story to scare children. See it's just a story. Scarecrow! Nothing to be the afraid of! <laughs> it's alive! Keep running! It's dark, I can't find my way! I'll help you follow my voice! I'm coming to help! Where are you? see you i can't see you it's hunting us it knows what we're afraid of out in the door let me in we can't get out ก็ left, but จะประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าตัวของฟิโดสติกเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นหนังสยองขวัญได้เลยนะครับจริงๆ n e t f น i x ิ Netflix เนี่ยควรจะมาติดต่อเอาไปทำเป็นเอ่อหนังสั้น Netflix o r i g i n a l สักเรื่องหนึ่งนะครับผมคิดว่าต้องออกมาดีมากแน่เลยทีนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถพิเศษของฟิโดสติกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยสามารถ รู้ได้ว่าสิ่งที่คุณกลัวที่สุดเนี่ยคืออะไรแล้วเขาสามารถพูดสิ่งนั้นออกมาเพื่อปั่นหัวคุณอย่างเช่นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่ฟิโดสติชมีอินเตอร์แอคชั่นพิเศษด้วยเนี่ยก็คือนูนูเมื่อเขาเจอนูนูครั้งแรกเนี่ยเขาจะพูดว่า I here. My าเกิดใ,ใครที่ยังไม่รู้เรื่องของนูนูนะครับคือเขาเนี่ยเคยอยู่ในกองคาราวานกับแม่ของเขานะฮะซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็มักจะเล่าเรื่องถึงวีลวบุรุษต่างๆแล้วก็มักจะเรียกเขาด้วยคํานี้นั่นเองนะฮะแล้วต่อมาเนี่ยหลังจากที่ถูกโจรภูเขาโจมตีเนี่ยเขาก็ถูกพัดแยกจากแม่ของเขานั่นเองซึ่งฟิโดสติกเนี่ยก็อาจจะกําลังใช้ประโยชน์นี้ในการหลอกล่อนูนูให้เข้ามาหาก็เป็นได้และในเกมเนี่ยถ้าเกิดฟิโดสติกสามารถสังหารนูนูและวิลลัมได้นะครับ เขาก็จะพูดประโยคเดียวกับที่นูนูจะพูดเวลาที่เขาตายนั่นเองนะครับก็เหมือนกับที่เขาทํากับเหยื่อคนอื่นๆนะครับก็คือการก๊อปปี้ประโยคสุดท้ายที่พวกเขาพูดออกมาสำหรับประโยคถัดไปที่ผมจะให้ฟังนี่อาจจะไม่ได้เลียงว่าอันนี้เป็นประโยคตอนถูกฆ่าอันนี้เป็นประโยคตอนเจอครั้งแรกผมจะเรียบเรียงให้มันฟังแล้วเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ แล้วผมจะให้เพื่อนๆลองฟังก่อนด้วยเพื่อที่เพื่อนๆคนไหนที่อาจจะอ่านเนื้อเรื่องมาเยอะเนี่ยอาจจะได้เป็นการทดสอบหน่อยว่าคุณเนี่ยรู้เนื้อเรื่องเกมนี้ขนาดไหนแบบว่าฟังปุ๊บรู้เลยหรือเปล่าว่าทําไมฟิโดสติกถึงพูดแบบนี้มาเริ่มกับแชมเปี้ยนตัวแรกเลยนั่นก็คือแอนนี่ แลรบประโยคนี้นะครับก็คือฟิโดสติกเนี่ยเล่นกับความโกรธอีกแล้วโดยเล่นกับความทรงจําของแอนนี่นั่นก็คือตอนที่พี่สาวบุญธรรมของเธอเนี่ยตกลงไปในแม่น้ําแล้วเธอเนี่ยไม่สามารถช่วยเอาไว้ได้นั่นเองนะครับประโยคถัดมาจะเป็นประโยคที่พูดกับกาเรนเร่น Karen, ถ้าเกิดไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องมาเนี่ยแล้วเห็นวิธีการเล่นของกาเรนเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่เบสิกมากเลยนะครับแต่สําหรับเนื้อเรื่องแบ็กกราวน์ของเขาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่มีเนื้อเรื่องที่ดีมากๆในอันดับต้นๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าตอนเล่นเนี่ยจะเบสิคโคตรๆก็ตามสำหรับกาเรนเนี่ยเขามีน้องสาวชื่อลั์นะครับซึ่งลัเนี่สามารถใช้เวทมนต์ได้ซึ่งในเดมาเซียเนี่ยคนที่ใช้เวทมนต์ได้ก็จะถูกหลังเกียรินะครับจริงๆแล้วกาเลนเนี่ยก็ น้องสาวขเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้เวทมนต์ได้แต่เขาเนี่ยพยายามที่จะทําเหมือนกับว่าไม่รู้นะครับตั้งแต่เด็กมาเลยซึ่งมันก็เป็นคอนฟ lict ของตัวละครเขานะครับว่าเขาเนี่ยควรจะรักน้องสาวของเขาหรือว่าควรจะกลัวน้องสาวของเขาเพราะว่าตามหน้าที่ที่ต้องรักษาประเทศของเขาแล้วเนี่ยเขาต้องกําจัดพวกนักเวทให้หมดซึ่งฟิโดสติกเนี่ยก็เล่นกับบ่มตรงนี้นะครับในการเอามาปั่นหัวกาเลนสำหรับตัวถัดมาก็คือลักซ์น้องสาวของกาเลน <Little> light. สำหรับคำว่า litte l light หรือว่าแสงดวงน้อยนะครับเป็นคำที่ไซรัสมักจะใช้เรียกลัคซึ่งไซรัสเนี่ยก็เป็นคนที่ก่อเหตุวินาศสันตโลในเดมาเซียนะครับระหว่างนักเวทกับคนธรรมดาซึ่งลัคเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นต่อที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นดังนั้นคำว่า litte l light เนี่ยที่ไซรัสใช้เรียกลัคเนี่ยก็เป็นคำที่ ฟิโดสติ๊กเลือกที่จะเอามาปั่นหัวเธอนั่นเองสำหรับตัวละครตัวต่อไปก็คือจิงส์สำหรับปมอันนี้นะครับผมคิดว่าฟิโดสติ๊กเนี่ย รู้ว่าเบื้องหลังของจ hehe, ิงส์เนี่ยมีประวัติมาเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับคิดว่าเขาคงจะเผยให้ได้เห็นกันในซีรีส์ออริจินอลของ n น t f l i x นะครับที่มีชื่อว่าอาเคนั่นเองเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอะไรที่เป็นความผิดของจิงส์นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวถัดมาคือมิสฟอร์จูน Sarah, hide! ซึ่งประโยคที่ฟิเดลสติกพูดออกมานั้นเป็นประโยคที่พ่อของเธอเนี่ยพูดกับเธอก่อนที่จะโดนแก๊งแพร่งฆ่านั่นเองนะครับคือบ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านที่เออเป็นช่างทําปืนนะครับก็ทําปืนให้กับหลายๆคนซึ่งแก๊งแพร่งเนี่ยก็มาจ้างให้ทําปืนให้2กระบอกซึ่งเออก็พอทําปืนเสร็จแล้วเนี่ยแก๊งแพร่งก็ไม่คิดจะจ่ายนะครับบ้านนี้ก็เลยไม่ให้แก๊งแพร่งก็เลยยิงทิ้งหมดเลยนะครับรวมถึงฟอร์จูนด้วยแต่ ไม่ตายนะครับก็รอดมาได้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนพลิกผันชีวิตตัวเองนะครับกลายเป็นนักล่าฆ่าหัวเพื่อที่ว่าสักวันเนี่ยจะได้กลับไปล้างแค้นแกงแพงนั่นเองสำหรับแชมเปี้ยนตัวถัดมาคือลิฟเวน สำหรับรีเวนนะครับที่ฟิโดสติ๊กพูดประโยคนี้ด้วยเนี่ยคือ,อว่าไงดีละ่ะเนื้อเรื่องเธอเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยนะครับเอาเป็นว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะอยู่น็อกซัสและเพราะเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วเธอมีดาบวิเศษนะครับลูนฟอสเนี่ยที่ได้มาจากน็อกซัสนะฮะแล้วเธอต้องการจะทําลายดาบนี้ทิ้งเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนใจของเธอว่าเธอเนี่ยเคยไปบุกประเทศคนบริสุทธิ์ทั้งหลายแหล่มาแล้วการที่จะทําลายดาบนี้เนี่ยมันดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นทําให้คนที่ จะมาช่วยทําลายดาบซึ่งก็คืออาจารย์ของยาซุโอนะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้เธอเนี่ยก็เลยต้องไปขึ้นศาลนะครับว่าเป็นคนสังหารคนนี้จริงหรือไม่ซึ่งสิ่งที่เธอกลัวที่สุดเลยเนี่ยก็คือความผิดของเธอนั่นเองซึ่งการที่ใช้คําว่า guilty นั้นเป็นคำที่ในศาลเนี่ยใช้ในการประกาศว่าคุณเนี่ยมีความผิดจริงแล้วก็ถ้าเกิดฟิโดสติกสามารถสังหารลีเวนในเกมได้เนี่ยเขาก็จะพูดประโยคเลือกตัวของลีเวนออกมานะครับเป็นการก๊อปปี้ What broken can be สำหรับแชมเปี้ยนตัวถัดมาคือโซลากะสำหรับประโยคพู้นี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีความหมายอะไรเท่าไหร่เหมือนกับว่าเป็นการก๊อปี้ซะมากกว่า แต่ว่าประโยคนี้คิดว่าน่าจะเป็น reference จากเกม Resident Evil ภาค3ซึ่งก็เป็นคำพูดติดปากของเนมิสิต์นั่นเองนะครับคำว่า stars นะฮะก็เอ่อพูดถึง Resident Evil เนี่ยภาคใหม่ก็กำลังจะออกแล้วนะครับถ้าเกิดเอ่อคิดว่าจะลองโหลดเดโมมาเล่นนะครับอาจจะไลฟ์ให้ดูเลยก็ได้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาติดตามดูกันได้นะครับส่วนอีกประโยคนึงก็คือประโยคที่พูดเวลาสังหารโซลกะในเกมได้ก็จะเป็นประโยคเดียวกับที่โซลกะจะพูดเวลาที่ใช้สกิล ultimate นั่นเอง <Hear> สำหรับแชมเปียนตัวถัดมาก็คือไซรัสสำหรับไซรัสนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยทำตัวเหมือนกับว่าเป็นเ,เครื่องตรวจจับเวทมนต์เดินได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับการดูแลโดยเมดซิกเกอร์ที่มีชื่อว่าวานิสก็มีเหตุการณ์อยู่คืนหนึ่งที่ไปเจอ,เ,อเด็กผู้หญิงที่คิดว่าน่าจะมีเวทมนต์อยู่ในตัวนะครับแล้วไซรัสเนี่ยก็พยาย,ยามที่จะ ปกป้องเธอเนี่ยจากเมสซิเกอร์ของเขานั่นเองซึ่งนั่นก็เป็นคืนแรกที่เขาค้นพบว่าเขาเนี่ยสามารถดูดพลังเวทมนต์จากคนอื่นได้นะครับแต่ว่าเขาก็เผลอปล่อยมันออกไปทําให้ทุกคนในคืนนั้นเนี่ยตายหมดเลยยกเว้นเขาซึ่งก็เป็นปมที่ฟิโดสติกเอามาปันหัวเขานั่นเองซึ่งถ้าเกิดฟิโดสติกเนี่ยสามารถสังหารไซรัสในเกมได้เขาก็จะพูดประโยคเดียวกันกับเวลาที่ไซรัสใช้สกิลในการขโมยออลติเมทของคนอื่น cheer and cheer, สำหรับประโยคถัดมาจะเป็นประโยคที่ฟีเดลสติกพูดกับเวน smile. สําหรับประโยคนี้เนี่ยเชื่อว่าฟีเดลสติกกําลังพยายามที่จะเรียนแบบประโยคที่พ่อแม่ของเวนเคยพูดกับเธอนะครับ mm hmm. เพราะว่าเอ่อวนเนี่ยโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะฮะแล้วต่อมาเนี่ยพ่อแม่ของเธอก็ถูกฆ่าโดยเอเวอร์ลินหลังจากนั้นเธอก็ผ่านโตไปเป็นแบทแมน อาไม่ใช่นะครับผ่านตัวไปเป็นดีมอน h ันเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับประโยคถัดมาจะเป็นประโยคที่พูดกับยาซุกสำหรับประโยคนี้เดาได้ไม่ยากเลยก็คือประโยคตอนที่โยเนะมาเจอกับยาโุ ซึ่งแม้แต่ในเนื้อเรื่องของยาโอ่เนี่ยยังเขียนไว้เลยว่าวันที่เขากลัวที่สุดเนี่ยคือวันที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับพี่ชายของเขาโยเนะก็เข้าทางฟิเด์สติกเลยในการปลุกความทรงจํานั้นขึ้นใหม่อีกครั้งด้วยประโยคนี้ซึ่งถ้าเกิดเอ่อฟิลด์สติกสามารถสังหารยาโอในเกมได้เขาก็จะพูดประโยคเกี่ยวกับลม,มแหละที่ยาโซชอบพูดนั่นเอง ขอแถมหน่อยละกันสำหรับอีกสกินหนึ่งเนี่ยสกินเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้ฟิโดสติ๊กเนี่ยก็จะมีเลฟเฟอร์เนซ์จากตัวตลกต่างๆน,นะฮะโดยเฉพาะเพนนีไวท์จากเรื่องอิดนั่นเองนะครับ Kiss me, fat boy Kiss me, fat man <laughs> แล้วก็จะมีประโยคนึงที่พูดกับโซอี้นะฮะซึ่งเขาก็จะพูดว่า Nice, hey you got there, t h e n d Twilight didn't steal it from someone dangerous did you เป็นการน็อตนะครับถึงกุญแจของฟิโดสติกสกินเก่าที่ถูกขโมยไปโดยโซอีนนั่นเองนะฮะตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมาผูกกับฟิโดสติ๊กตัวใหม่ซะอีกแต่ว่าสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวกับโซอีนนะฮะก็เป็นแค่น็อตสำหรับสกินเก่าเฉยๆต่อมาเลยเนี่ยจะเป็นอินเตอร์แอคชั่นนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจยิ่งกว่าตัวที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยฟิโดสติกเนี่ยจะพูดถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของเหยื่อนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะแตกต่างกันก็คือเมื่อฟิโดสติกเนี่ยเจอแชมเปี้ยนที่เป็นปีศาจด้วยกันก็ได้แก่เอเวอร์ลินทา n เคน์นะครับเป็นต้นเขาเนี่ยจะพูดชื่อของแชมปเปี้ยนเหล่านี้ออกมาและนอกจากนั้นถ้าเกิดสามารถสังหารแชมเปี้ยนเหล่านี้ได้เนี่ยเขาจะพูดถึงสิ่งที่เป็นตัวแทนของปีศาจเหล่านั้นออกมาด้วย I don't need สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดนั้นที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คือลาอูมซึ่งอันนี้เป็นประโยคที่เขาพูดกับสวนดังนั้นจากประโยคนี้เนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่า ปีศาจของโซเวนนั้นมีชื่อว่าลาอูมซึ่งคำว่าลาอูมนั้นเป็นชื่อของปีศาจที่มาจากหนังสือปีศาจวิทยากุญแจแห่งโซโลโมอนก็เป็นลาอูมเนี่ยจะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนอีกาแต่ว่าจะแปงลงร่างเป็นมนุษย์ซึ่งไม่แน่ถ้าเกิดเรามีลาอูมแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีบาบาทอสด้วยก็ได้นะฮะ พูดถึงบาบาทอสนะครับตอนนี้ช่องเราเนี่ยก็มีรายการใหม่ชื่อว่า d a t a b า s บนะฮะที่เจาะข้อมูลพวกเนื้อเรื่องของสิ่งต่างๆในหนังแล้วก็กระตูนเรื่องอื่นๆนอกจาก League of Legends ด้วยนะครับซึ่งเราก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่เจาะลึกเนื้อเรื่องของกันดั m บา b a บาทอนะฮะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูในช่องเราด้วยนะครับและประโยคที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยผมก็เก็บไว้ท้ายสุดนะครับก็คือประโยคที่ฟ e เดลสติกพูดกับคินเรด แตกต่างจากแชมปเปี้ยนตัวอื่นที่เรียกคินเดตเนี่ยไม่เป็นแกะไม่เป็นหมาปา่าก็เรียกว่าคินเดตนะครับแต่ว่าฟิเดลสติกเนี่ยใช้คำว่าเกรแมนก่อนหน้าที่คินเดตเนี่ยจะแบ่งเป็น2ล่างนะครับเขามีชื่อเรียกว่าเพลแมนหรือว่าผู้ชายตัวสีซีดซึ่งคำว่าเกรแมนเนี่ยก็แปลเป็นคนสีซีดได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นสีเทาๆดังนั้นเนี่ยฟิเดลสติกเนี่ยมีตัวตนอยู่มานานมากๆตั้งแต่สมัยที่คินเดตเนี่ยยังไม่ได้แบ่งเป็น2ต้ตนเลยด้วยซ้ำ และในประโยคพูดของเขายังมีเพลงอีกด้วยซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขาเนี่ยไปได้ยินชาวบ้านร้องมาแล้วก็เก็บมานร้องตามนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เล่าถึงตำนานของฟีดลสติกนั่นเองซึ่งมันก็มีประโยคที่น่าสนใจอยู่อีกประโยคนึงเช่นกันให้เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ I above and metal rotten rose cloth the teeth and growth and End of men. Fiddlesticks. First of ten. Through the field, down the lane. Voices never heard again. สำหรับเพลงนี้เนี่ยประโยคที่มีความสำคัญที่สุดเลยก็คือ first of ten ซึ่งไอ้สิตนนี่แหละมันมีความหมายว่าอะไรมันอาจจะหมายความว่าปีศาจทั้ง10ตน ซึ่งฟิโดสติกเนี่ยเป็นตัวแรกเลยซึ่งก็แม็ e เซนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟิโดสติกเนี่ยมีตัวตนมาตั้งแต่สมัยที่คินเดตยังเป็นเยอแมนอยู่ก็คือนานโขมาเลยก็คือฟิโดสติกเนี่ยเป็นปีศาจต,ตนแรกหรืออะไรก็ไม่รู้แหละอย่างแรกแน่นอนซึ่งทีนี้ที่อยากรู้ก็คือแล้วไออีก9อันเนี่ยมันคืออะไรมันคือพวกทําเคสเอเวอร์ลินน็อกเทิร์นหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะหมายความว่าเป็นอย่างอื่นอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆ ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็คงจะจบลงเท่านี้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีแจกโค้ดด้วยนะครับเปิดเกมกันไว้หรือยงังสำหรับคนที่เปิดไปแล้วก็โชคดีนะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดดูช่อง The Game Room เนี่ยแล้วมีการพีเมียร์อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเกม League of Legends นะฮะให้เปิดเกมรอไว้ด้วยมันมีโอกาสสูงมากว่าเรากำลังจะแจกโค้ด แล้วก็แจกเลยหลังจากให้เวลาทุกคนในการเปิดเกมนะครับคนที่เปิดไว้แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาแจกโค้ด b l o o d m o o n t i n d e r m a r e พร้อมกับโคม่าสีเขียวนะครับกดได้ก็กดไปนะฮะอย่าลืมว่าโค้ดนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณกรอกเข้าไปแล้วมันขึ้นว่าไม่ใช่ภูมิภาคของคุณเนี่ยแสดงว่ามันใช้ไปแล้วนะฮะคุณมาไม่ทันจบข่าวนะไม่ต้องถามแล้วเบื่อจริงคนถามีเมาก สำหรับวันนี้วิดีโอก็จบลงเท่านี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วถ้าเกิดใครอยากได้โค้ดหรืออยากจะติดตามวิดีโอตอนต่อไปเนี่ยก็กดติดตามไว้ด้วยพอเราพิมีร์ตอนถัดไปเนี่ยก็อย่าลืมเปิดเกมรอไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกสวัสดีครับ